ระบบส่งเสริมการเกษตร T N V System เพื่อชีวิตที่ดีของเกษตรกร ในการพัฒนาการเกษตรที่ดี คือการที่เจ้าหน้าที่ได้มีโอกาสพบปะ แลกเปลี่ยนกับเกษตรกร ซึ่งช่วยแก้ปัญหาได้อย่างถูกจุด และทราบถึงปัญหาของเกษตรกรในพื้นที่ ด้วยเหตุนี้กรมส่งเสริมการเกษตรจึงนำเอาระบบการฝึกอบรมและเยี่ยมเยียนหรือ T N V System เข้ามาใช้ ซึ่งประกอบไปด้วย ห้า กระบวนหลักคือ หนึ่ง การถ่ายทอดความรู้ เป็นระบบที่มุ่งเน้นการสร้างกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาบุคลากรของกรมส่งเสริมการเกษตรในทุกระดับ ทั้งในด้านสมรรถนะ วิชาการ และการบริหารจัดการโครงการ โดยการถ่ายทอดความรู้ดำเนินการผ่านเวทีตามระบบส่งเสริมการเกษตร สอง การเยี่ยมเยียน เป็นระบบปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ ซึ่งจะกำหนดลักษณะงาน เช่น ประชุมเจ้าหน้าที่ระดับอำเภอ เยี่ยมเยียนโครงการเน้นหนักของกรมส่งเสริมการเกษตร เยี่ยมเยียนโครงการตามงบประมาณ เยี่ยมเยียนโครงการเน้นหนักของกระทรวง และสุดท้ายสรุปผลการปฏิบัติงาน สาม การสนับสนุน เป็นระบบเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานในพื้นที่ ประกอบด้วย หนึ่ง ด้านเครื่องมืออุปกรณ์ อาคารสถานที่ ยานพาหนะที่สมบูรณ์ พร้อมเพื่อปฏิบัติงาน และการสร้างขวัญกำลังใจ เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง การสนับสนุนด้านวิชาการ สี่ การนิเทศงาน เป็นการติดตามผลการปฏิบัติงานในพื้นที่ เพื่อชี้แนะข้อมูล ยึดหลักการที่มุ่งเน้นส่งเสริมการทำงานมากกว่าควบคุมให้ทำตามคำสั่ง ห้า การจัดการความรู้ เป็นการนำข้อมูลมาวิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อใช้ประโยชน์ในการจัดการและพัฒนาตลอดจนเป็นสื่อกลางในการเชื่อมโยง หรือบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง การจัดการข้อมูลแบ่งออกสองประเภทใหญ่ๆ หนึ่ง การจัดการข้อมูล ผลสำเร็จในการนำระบบส่งเสริมการเกษตร T&V System ไปขับเคลื่อนงาน กลุ่มส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนระยะที่ สาม บ้านโนนศิลา ตำบลยายแย้ม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมในการทำการเกษตร การเพาะปลูก ประมง และปศุสัตว์ โดยมีพื้นที่ดินเหนียวปนทราย มีลำน้ำปะเทียไหลผ่าน มีคลอง และมีสระน้ำขนาดใหญ่ภายในหมู่บ้าน ซึ่งสามารถใช้ในการทำเกษตรได้ตลอดทั้งปี นอกจากนี้บ้านโนนศิลาส่วนใหญ่เกษตรกรมีความชำนาญในด้านการเพาะกล้าไม้ ด้านการทำวัสดุปรับปรุงบำรุงดิน ดินปลูก ด้านการผลิตไม้กวาด ด้านการทำปลาส้ม แหนมส้ม หมูส้ม และการทำพรมเช็ดเท้า และในปัจจุบันเกษตรกรภายในชุมชนได้ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาชุมชนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร มีการต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งเป็นรายกลุ่มและรายบุคคล ซึ่งมาจากทั้งในอำเภอและต่างอำเภอและต่างจังหวัด ซึ่งทำให้เกษตรกร มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น ช่วยให้คนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถพึ่งตนเองได้และทันต่อเหตุการณ์ต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว สามารถปรับตัวในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม เน้นการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนเพื่อให้เกิดการเรียนรู้และนำไปสู่การปฏิบัติ